The world on this day.
วันนี้ในประวัติศาสตร์ ทีมงาน Bell Lab สร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก อันที่จริงแล้วปรากฏการณ์โฟโตโวลตาอิกหรือการทำให้แสงกลายเป็นไฟฟ้า ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1839 โดยอเล็กซองเดร เอ็ดมุนด์ เบคิเรล นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส จึงอาจกล่าวได้ว่าเบคิเรลคือบิดาของเซลล์รับแสงอาทิตย์ก็ได้ แต่กว่าที่ชื่อของปรากฏการณ์นี้จะได้รับการรับรองเบคิเรลต้องรอถึงปีคริสตศักราช 1849 เลยทีเดียว แต่จากแนวคิดนั้น กว่าจะมีคนที่สามารถประดิษฐ์เซลล์รับแสงอาทิตย์ชิ้นแรกของโลกขึ้นมาได้ โลกเราก็ต้องรอถึงปี 1883 โดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่าชาร์ล ฟริตซ์ได้นำแนวคิดนี้มาสร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ได้สำเร็จ โดยใช้สารกึ่งตัวนำที่ชื่อเซเรเนียม เคลือบลงบนแผ่นทองคำแต่ประสิทธิภาพที่ได้ก็มีเพียง 1% เท่านั้น เซลล์รับแสงอาทิตย์ของฟริตซ์จึงต้องอยู่ในห้องทดลองต่อไป จากนั้นนักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคน พยายามต่อยอดแนวคิดและผลงานของแบคเรลและฟริตซ์ไม่เว้นแม้แต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1954 ทีมงานผู้สามารถจาก Bell Lab สหรัฐอเมริกา อันประกอบด้วยเจอรัลด์ แอล เพียร์สัน ดาริล เอ็ม แชปิน และกัลวิน เอส ฟูลเลอร์ ได้ค้นพบการนำลิเธียมซิลิคอนเข้ามาเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ทำให้สามารถสร้างเซลล์รับแสงอาทิตย์ได้สำเร็จ โดยมีประสิทธิภาพ 6% ในระยะแรก และส่วนใหญ่จะใช้สำหรับโครงการด้านอวกาศ ดาวเทียม หรือยานอวกาศ ต่อมาทีมงานได้จดสิทธิบัตรของผลงานนี้ในปีคริสตศักราช 1957 ในปีเดียวกันนั่นเอง Hoffman Electronics สามารถผลิตเซลล์รับแสงอาทิตย์ที่มีประสิทธิภาพ 8% ได้เป็นผลสำเร็จ และก็เป็น Hoffman Electronics นี่แหละ ที่สามารถผลิตเซลล์รับแสงอาทิตย์ออกจำหน่ายในเชิงพาณิชย์เป็นเจ้าแรกด้วยในปีคริสตศักราช 1959 แต่ยังมีราคาแพงสุดๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ได้มีการต่อยอดและพัฒนาเซลล์รับแสงอาทิตย์ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพลังงานสะอาดในราคาที่ถูกลงถูกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า ไฟจากฟ้าโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านนี่แหละครับ
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.